อืม สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวแคงพากิน channel ครับผมสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและฝั่งต่างประเทศสู้ปูทุกคนครับพบกับบ่าวแคงคือเก่ากับพี่น้องครับวันนี้บ่าวแคงสิพาพี่น้องมาแซ่บครับ นี่ครับผม นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกแซ่บๆครับพี่น้องครับ นี่ครับผมบ่าวแคงซื้อมาถุงละห้าสิบบาทครับผมพิเศษ ครับ ได้ต้องเต็มถาดเลยพี่น้อง แล้วก็ข้าวสวยหอนอนครับข้าวสวยหอนครับคุณ มากินน้ำครับ มากินกับก๋วยเตี๋ยวเบิ้ง มันนี่แซ่บปานไหน มาพี่น้องมามาแซ่บบ่แข้งครับก๋วยแซ่บบ่แข้งฝากกด ซับตะไคร้กดไลค์ แล้วกดกระดิ่งให้บ่าวแคงในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวแคงเฮ็ดคลิปต่อต่อไปครับพี่น้องครับ มาพี่น้องครับมาแซ่บบ่าวแคงน้ำกันครับ เดี๋ยวบ่าวแคงเด็ดดอกนี่ก่อน เด็ดใบก่อน ใบโหระพาก่อนนะพี่น้อง โอ้ยหิวของแห้งพี่น้องเอ้ย หิวของเที่ยงแห้งครับพี่น้อง ไก่ก็ขึ้นวนอีพี่น้อง มา เอาพี่น้องมาแซ่บน้ำกันครับผม อ่าเป็นจะแซ่บแห้งพี่น้อง ทานยังไงครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก แซ่บๆพี่น้อง จัดถาดใหญ่เลยพี่น้อง มามามา เรื่องครับ กินข้าวสวยน้ำ มันคือแซ่บอ่ะ ข้าวสวยน้ำ คือแซ่บครับพี่น้อง เรื่องครับพี่น้อง หมูตัวนี้ไงครับผม มา มาแซ่บครับ อืมแซ่บครับพี่น้อง กินกะเพราแซ่บสุดแล้วพี่น้อง อืม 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 แซ่บพี่น้อง เออ โอ้แซ่บพี่น้อง อืมแซ่บนะ อืม เบิ่งพี่น้องผัก จัดผักนะ อืม ไป ห่วยไก่ไก่กวน ขีบยากพี่น้อง ตักเลย อืม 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 หิวข้าวแห้งครับ ครับ อืม อืม อ่ะแซ่บ อืม อืม อืม
กินไหมไก่ทอด